What the f just happened?
Well, what did you expect?
ไหลกันมามาสลอสครับ
Radiant just fortified.
ทางด้านมาสลอสจะออกเป็นดูดเลือดนะตรงกลางนี้ว่าไงครับบทครับนั่นเฟียเลสไฟเฟียเลสเรียบร้อยฮะ
I'm your god.
อาจขึ้นมาหนึ่งต่อหนึ่งครับผมแล้วก็บทย้ำต่อลงมาแนบครับกับเรื่องตัวของเพาโซวาครับเต็มข้อไปล่างนี้ไล่ขวดนั่นมาสลอสครับพยายามมีเคลสเมจจากแนโนเมดิก แล้วทางด้านของฝั่งมาสลอสก็วาร์ปกลับไปฮะ
Radiant want their middle tower.
นี่ครับสิบห้านะสปินเอิร์ธเหยียบลงครับดับเบิลเนตป่าลงไปฮุซอฟเหยียบย้ำต่อฮะ ทางด้านนี้ครับผมแจ็คกี้ตายครับ มาแบบง่ายๆผมท่านอาเบดครับเดี๋ยวครับคูโก้
Tower is under attack.
ตีเขาย้ำไปฮุซอฟย้ำต่อแล้วอิสราเอลระเบิดมาใส่นั่นคูโก้ครับ ยังไงต่อทันกอนราลงเต็มหัวคูโก้ตายครับสปินเอิร์ธเหยียบลงย้ำอีกทีเดบริกเผาเข้าไปฮะทางด้านของฝั่งมูเบลเรียบร้อยผมเจอเผาโซว่าฮะเอาละถอนบทเข้าย้ำต่อใส่นั่นอาเบดอาเบดถอยออกมาฝั่งด้านนี้ช็อตตามหลังไปเจ็บตายผมเจอนั่นซูสเฟียเลตเข้ามาฆ่าฮะ
Is Dire going to let that middle tower fall?
เฟียเลตคิวพาราซิงแคลกเปิดไปสามย้ำต่อสปินเอิร์ธเหยียบลง
Radiant's bottom tower is about to fall.
ครับ ทางด้านนี้ยังไงดีครับคิวตายครับผมเรียบร้อยไปฮะ มาสรอสผม
Radiant are scanning for enemies.
อ้อมออกมาเจอนั่นคูโก้ครับฝั่งด้านนี้อาวรันทอสใส่เข้าไปที่ไวมอนทันกอนกราดครับลงกลางหัวนะ เรียบร้อยครับ
Look at Dire's bottom tower, Jax.
โอ้เงี้ย เอารันครับแล้วก็ทอสตีดกลับเข้าไปทันกอนกราดลงกลางอากาศครับผมเรียบร้อยครับอาเบดตายฮะ เดดวอร์ดเปิดเข้ามาใส่นั่นคิวครับผมคิวโดนเต็มครับเรียบร้อยเหมือนกันฮะเก้าสเตนบวกมาพาเลซิ่งแคลร์ผมสะดุดใส่ครับหนึ่งทีเซนบูเบลบูเบลถอยไม่ได้กันระยะไกลสปีดเอิร์ธเหยียบลงฝั่งนี้ทอนอวรันครับผมสไวมอนที่เกือบตายเอาซุสอันติคูดาวอยู่เนี่ย เพิ่งใช้ไปครับผม ตรงกลางนี้โถมเข้ามาครับทางด้านทรีซาเวต
Dire's top tower has some radiant shape.
เดบลิกครับผมเผากันไปทางด้านอาเบนฮะ โอเพนวูดเปิดมาควักย้ำต่อเนี่ยคิวครับผมตบย้ำไป คิวจะรอดเปล่าคิวครับเอาลันไปครับแต่ก็สะดุดได้แค่นี้เดียวครับเดดบอลสวนมาที่มาสล็อตครับจ่ายด้านแรเวนไม่ได้เพื่อนอยู่ไกลมากครับตอนนี้ ด้านนี้โซออฟเฟนเปิดเข้าไปมาสล็อตผมโดนดับเบิลเอ็ดย้ำต่อ ไปถึงทริกเด้งมา
Jax thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
ดอกสุดท้ายผม ไว้มันจัดการมาสล็อต
He's wrong.
แจ๊บทอดมาต่อแล้วอิสราเอลระเบิดไปใส่ดิสเบตเปิดอาร์มเลนมาผมควักเต็มที่ผมตบย้ำไปคิว
Dire's top tower has some radiant shape.
ตายรวดเร็วฮะ ลืมไปเลยว่ามีเดโซครับตบมาแบบเป็นข้อฮะ แรงจัดจานผมส่วนด้านล่างนี้ครับผมบทนั้นแจ็คกี้ตายครับอาเบดโอ้ไม่นะ ไซโกนขึ้นไว้ผมสปีดเดอร์เหยียบลงอัดให้นั่นซูสไปผมเพาโนวาระเบิดครับอิงสเปลครับสะดุดไว้เป็นการครับบูเบลบูเบลเจอเพาโนวาระเบิดทันก้อนบาดใส่เข้าไปครับอาเบดยิกยักอยู่นิดนึงเอาร้านเปิดไปแล้วก็ใส่โคนไม่ทันครับอาเบดตายฝั่งด้านตัวของไวบอลผมเข้าไปใส่หนักจากเต็มที่นั่นเฟียเลสครับพวกคิวถอยไปเจอเดดบอร์ดฝากฝังวิธีกายเธอถอยออกไปได้ครับถึงด้านเฟียเลส ราเวเหยียบไปแบบเต็มข้อผมแล้วนี้ทอสเอาลันบดเข้าไปย้ำต่ออีกทีครับทีซาเวตายฮะเดี๋ยวราเวเปิดหน้าไปครับตรงนี้ดิปันยันลงหัวด้วยครับอาเบนถอยมาผมแล้วเดนบอลสวนไปที่มาสลอตมาสลอตวิ่งออกไปได้แล้วตอนนี้ครับแจ็คกี้อบล้อเข้ามากับนั่นเคียวทางด้านมาสลอตเมดิคลิกสุดท้ายตายหรือเปล่าไม่รอดผมดาเมจมันเกินจะรับไหวแล้วนี่คิวครับเข้ากลางดงแล้วก็ตายครับจะเข้าไปฆ่าแจมครับ ลีคอเรแชกมาไงต่อครับ ไซโคนเซตอัพไว้แล้วก็สปีดเอิร์ธทัมมิ่งกันไปครับแล้วก็สาบเผาด้วยเผาโดว่าแล้วก็เรียบร้อยเขียวทางด้านของแจ็คกี้ถอยแล้ว
I like a good bauble.
รีเจเนเรชั่นโอยีน่าโรชานครับ ทางด้านนี้บทเข้าไปย้ำต่อสาบครับลงเต็มๆนั่นเฟียเลยครับโดนสับหัวไปนั่นบูเบลครับโดนไล่ยามย้ำอีกทีครับไลนิ่งสอบแล้วก็ตบย้ำไปบูเบลตายฮะ ไม่รอดครับผม ตีนั่นทาวเวอร์แตกไปเรียบร้อยแล้วก็ไหลต่อครับคู่คู่ครับ เข้ามาฮุสซับเหยียบลงไว้แน่นอนของไทเตอร์ไทเตอร์เจอสปีดออนลงไปแล้วทีสเวตตบย้ำที่มาสล็อตมาสล็อตจะรอดหรือเปล่ามาสล็อตโดนทอสไปช่วยไว้ก่อนครับผม เอาแล้วสนุกมาที่นั่นทีสเวตแล้วลาเบนเหยียบมาเต็มผ้าครับผมทันก้อนปลาลงไปแต่ดาเมจจะล้มลงไว้นั่นทีสเวตตายแจ็คกี้โถมเข้ามาตีนั่นอาเบนอาเบนครับผมโดนจ้วงเยอะยับจ้วงเยอะยับยับต่อเสียนั่นเอจิสไปไปที่เรียบร้อยหมดส่วนแจ๊บกับนั่นกูคู่ก็ถอยมาเหมือนกันนะ ฮิวเล็กฮิวใหญ่ไปแล้วคนซ้อมเหยียบกันเข้าไปผมนั่นกูคู่สับนั่นเปียเลตเปียเลตถอยผมดิปันครับเด้งรัวๆใส่นั่นอาเบนอาเบนไม่รอดผมดับคิวนั่นบูมเบลไหลต่อที่ไวมอนไวมอนโดนจ้วงยับซ้ำอีกทีแจ็คกี้ว่าไงจับขึงจับขึงแล้วดึงก่อนแล้วช็อตลงกลางหัวไวมอนตายผมดับคิวนั่นแจ็คกี้ครับด้านนี้ทอสกับหลังมาผมคิวจัดนำไปที่นั่นกูคู่และกูคู่เรียบร้อยเปล่ากูคู่วาร์ปกลับไปได้ผมไม่มีดิสเซเบิลฮะมาไม่ทันเกือบทีมไว้ครับทางด้านอมองอัส วิ่งมาสปีดเดอร์เหยียบลงครับ ไลนิ่งซอมเปิดไฟใส่ครับทางด้านของฝั่งแจ็คกี้ถอยครับ โอเพนวูดเปิดไว้ฮะ ตกย้อนต่อครับ ตกเอาเฟดแล้วไงเทียมอคิวเปิดไว้ช่วยกันไว้ก่อนครับ เดดบอร์ดยิงจีเข้าไปครับทางด้านของแจ็คกี้วินวอล์กลงมายิงใส่ด้านมาสล็อตมาสล็อตจะละลายครับผมทางด้านของฝั่งแจ็คกี้ครับผมถอยไปก่อนแล้วสแตมพีดบอลแจ็คกี้ไปครับไม่รอดครับผมตายโดนทีสเวตควักครับแล้วก็เอ็นกลางแล้วทีสเวต ฝั่งด้านบูเบลก็ถอยไปฮะด้านนี้บีบเข้ามาครับมาสล็อตเอาละทอสเปิดย้ำต่อครับโฉมเล่นไวมอนตายเคียวส่วนเล่นคิวครับผมหนีพ้นหรือเปล่าหนีไม่พ้นครับซื้อเกิดได้ครับทางด้านของไวมอนก็ซื้อเกิดเหมือนกันครับทีสเวตโถมเข้ามาตีบ้านครับจังหวะนี้ เข้าไปเจอไซโคเซดาวและสปีดเดอร์เหยียบลงย้ำต่อคลาแคนเชลเด้งกันไปสไลด์ช่วยกันต่อสองจังหวะครับทางด้านนี้ซ้อมเหยียบไม่โดนครับเจอเอาลันแล้วก็จะทอสดีดกลับหรือเปล่าอีกสเปลระเบิดไปครับย้อนกลับมาตีทัพเวอร์ที่สี่ครับด้านทีม เอ็ม จี ทรัสจะกันไหวหรือเปล่าเอ่ย drop ลงไปขึ้นไปรีเลือดนิดหน่อยครับทีซาเวตเปิดร่างเลนมาตบตบย้ำๆออกใส่บ้านตบบาแรกแบบไม่หยุดยั้งหมดแล้วนี้ครับเข้ามาไม่มีแรงเบรกครับผมอีกยี่สิบวินาทีนั้นทีซาเวตตายหมดจังหวะนี้ส่วนนั้นอาเบดครับระเบิดบ้านรัวๆแล้วเผานั่นมาสล็อตมาสล็อตตายไม่มีบายครับซูดเกิดขึ้นมาแล้วครับผมนอนยาวไปเก้าสิบวินาทีครับแต่บ้านจะแตกแล้วฮะลูกออินเข้าไปรีบัตขั้นกันไว้ถึงอาเบดขั้นแนวหลังครับผมคันออฟไปไกลแล้วก็เรียบร้อยผมเนื้อโนของฝั่งอมองอัชนะไปในเกมแรกฮะ เหตุเกิดจากไทยผมไปเหยียบวืดครับแล้วก็อมองอัสอาศัยจังหวะเล็กน้อยนี้ฮะเข้ามาเก็บซูดตรงกลางแล้วก็ปิดเกมกันไปแบบง่ายดายฮะ ช็อตเดียวจริงครับผมช็อตเดียวจริงครับ ยี่สิบต่อสิบห้าผมยี่สิบแปดนาทีจบเกมครับ หนึ่งศูนย์ครับ Among Us คือเกมมันสูสีมากฮะ เอ็ม จี ทัดคุม timing การ gank ไม่ทันนะนิดเดียวครับ ไข่ ก็แตกพ่ายไปฮะ เป็น Among Us ผมชนะไปฮะอาศัยแบบจังหวะเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้นเนาะ ของก็พร้อมจะจบเกมแล้วแหละทางด้าน Among Us เพราะอาเบดก็เลยเลยแชกนี่คือมีบัตรสโตนแล้วฮะ นิดเดียวจริงๆครับ timing ผิดพลาดนิดเดียวแล้วไป all in item มาแล้วด้วยนะ ทำให้นอนยาวแล้วก็ก่อนจะเกิดนี่ โห